สวัสดีค่ะพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ยายแหววมาเอายอดอ้อย ขนฝุ่นกนฝุ่นลงนาบ่ได้ ฝนตก มันหล่ม ลงบ่ได้ ก็เลยมาเอาหญ้า มาเอายอดอ้อยไปให้งัว ภารกิจประจำวันขาดบ่ได้ก็คือ หาหญ้าหายอดอ้อยให้งัวค่ะพี่น้อง มาตัดยอดอ้อยให้งัวค่ะ อ้อยก็งามงาม เขาเจ้าคือโละออกบุ พ่อใหญ่คือบ่เอาอันรถถอยเข้ามาร่องนี่ เข้ามาได้อยู่เด้ นี่ เอารถมาจอดไว้พี้เลย กินข้าวง่ายไปตอกนี่ มื้อคืนไปไต่เขียดบ่มื้อคืนนี่ อ้อยก็งามงามเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหังโละออก
อ้อยท่วมหัวอยู่ติ
อ้อยท่วมหัว
พ่อไปบอกเพิ่นแน่
มื้อนี้เจ้าบ่เฮ็ดหยังดอกพ่อใหญ่ เจ้าแก่แต่ยอดอ้อยนะเจ้า
บอกเพิ่นมาเอาอยู่อันแปลงอันพ่อใหญ่เตอติดเฮียนพ่อใหญ่วอนแหม เออ บอกเพิ่นแน่ เออ บอกเพิ่นแน่
เอ้ย มีดก็เข้าๆ เนาะ บ่มีตอพร้อมเนาะ ตัดง่ายๆ พร้อมเนาะ เอารถตัด
เขารถเขาเนาะ
โอ้
เขาก็เอาฮอดขี้ดิน
เป็นจังได๋ แอบงัวเนี่ย แอบคันในรถไถเฮา บ่มีเด้ ของพวกเถ้าแก่แดงก็บ่มี ยอดก็บ่ได้ถิ่ม
เพิ่นเป็นหยังคือโละถิ่มฮะ
เขาเจ้าสิรอปลูกใหม่
ต่อเขาเจ้าสิได้พันธุ์ใหม่ มันหลายต่อแล้วนี่ ขี้ไล่ก็ต่อ
แต่ว่าตั้งแต่กี้เขาเจ้าคือบ่บอกเฮาซั่นพ่อใหญ่
เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่ติ เบิ่งสิโละสิโละแน่เขาก็สิโละ
อันเขาบอกนี่บ่
คราวเดียว
ว่าโละแต่หัวปี ว่างัวบักกัน
มิดเขาแล้ว
ลามหมดปีอยู่ก็หมดตัว
บ่ได้ใหญ่อีหลี ดินมันแก่นตัวพ่องัวเนี่ย
อันนี้เพิ่นก็สิไถเนี่ยเพิ่นต้องบอก
ค่ะพี่น้อง เย็นนี้พี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นพากันมาตัดเอายอดอ้อย คนก็หลายหลาย ประมาณ 50 กว่า 60 พู้นละค่ะพี่น้อง เย็นนี้ ฮ้ายก็อยู่ในตลาด ไผก็หาหญ้า ไผก็หาหญ้า หญ้ามันอึด ฝนเฮาก็ตก คาดว่ามื้อนี้คงสิหมดแปลงอยู่ดอก 30 ไร่มื้อนี้ มีแววก็บ่เอาหลายดอก เอาหน่อยๆ เอาไปหลายก็กินบ่ทัน มันก็เหลือง มีงัวสองตัว งัวบ่หลายคือเพิ่น เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง อ้อยก็งามงามเด้อ เขาเจ้าคือจั่งโละออกบ่ บางแปลงบ่ได้งามปานนี้เด้อ้อย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเอายอดอ้อยนำกันเด้อ เอายอดอ้อยก็แล้วพอดีค่ะพี่น้อง กำลังสิพากันกลับบ้าน เอาเร็วๆ ฝนสิตกค่ำเฮา จักหน่อยก็ตกมาอีก ที่ใดบ่ฝน มันเป็นตาหมดบ่ล่ะ พ่อใหญ่บ่ไปใส่คันนั้นนำ
หมดอยู่
แน่ใจจ้ะ เพราะว่าบ่หมดแล้ว ไป ขึ้นไปเลี้ยงพ่อใหญ่เทียบ ขึ้นไปเลี้ยงทั้งเทิงเจ้า ไปเหยียบทั้งเทิงขึ้นแหม เลี้ยงทั้งเทิง ค่ะพี่น้อง มาเอายอดอ้อยมื้อนี้กะ ยายแหววกะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ